ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ยังไม่มีอะไรใหม่มาให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวมาตอบคำถามเพื่อนๆให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ รู้สึกจะมีหลายคำถามเนาะ ก็คำถามแรกนะครับ คุณกฤษดานะครับเขาถามว่าเข็ม FX สามารถใช้กับโหลดดึงหลังได้ไหม เข็ม FX มันใช้กับโหลดดึงหลังได้ไหม ผมว่ามันน่าจะได้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ ส่วนมากที่เห็นก็คือมันจะเป็นแบบโหลดง้างนะครับ ถ้าเป็นเข็มธรรมดา ถามว่ามันได้ไหมผมว่าได้นะครับ เพราะว่าหัวเข็มมันจะเจาะรูมาถึงรูลมขึ้น มันไม่ได้เจาะถึงข้างหลังนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นเข็มดึงหลังอ่ะความยาวมันค่อนข้างเยอะ ผมว่าสามารถทำได้นะ แต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นใครเขาทำนะ อันนี้ก็คือถ้าถามความคิดเห็นผมพูดติดๆขัดๆอีกแล้ว ถ้าถามความคิดเห็นผม เข็มดึงหลังสามารถทำแบบ FX ได้ไหม ผมว่าได้นะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครทำออกมาจำหน่ายนะ อันนี้คุณไล่ธีรพรนะครับหำสั้นใช้แรงดันเท่าไหร่ครับหำสั้นก็คือที่ผมเคยทำ สั้นสุดนะ เท่าที่ประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาก็คือ7นิ้ว7หรือ8 8นิ้ว 8นิ้วพอเราทำ ลำสั้น เวลาเราใช้แรงดันอ่ะมันยังไงอ่ะพอลำมันสั้น มันต้องใช้แรงดันสูงเพื่อจะให้ความเร็วมันเพิ่มนะครับ ถ้าเรา ใช้แรงดันต่ำ มันสามารถทำความเร็วยากนะครับ เพราะลำมันสั้น เดี๋ยวแต่ว่าพอเราทำความเร็วได้เยอะใช่ว่ามันจะแม่นนะ เพราะว่าลำมันสั้น ยกตัวอย่างนะลำ8นิ้วที่ผมใช้ก็คือผมสามารถอัพแรงดันได้ถึง730หรือ750ผมไม่แน่ใจ แต่ปรากฏว่า ผมต้องการจะยิงที่50เมตร ผมก็ลองไล่ทั้งแรงดัน ไล่แรงดันไล่รูลม ทำทุกอย่างเพื่อเพิ่มความแรงให้มันได้เท่ากับลำยาวนะครับ เพื่อจะได้ยิงที่50เมตรเราไม่ต้องเผื่อเยอะ แต่ผลปรากฏว่า มันยิงแล้วมันก็แตกนะครับ มันก็ทำกลุ่มไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องมาลดแรงดันลง พอเราลดแรงดันลง เราก็จะเสียความเร็วไปนะครับ รู้สึกตัวนั้นนะที่ผมทำได้นะ8นิ้วผมทำระยะได้แค่40เมตรนะครับ ก็40เมตรก็ ประมาณเหรียญ10พอถึง50เมตรบานเลยนะครับ ตอนนั้นผมใช้แรงดันอยู่ที่ 1,600 นะครับ ความเร็วลูกรู้สึกว่าจาก730ผมลดลงมาเหลือแค่650ประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่าใช้แรงดันเท่าไหร่ มันก็ตอบยากนะว่าหามสั้นแค่ไหน เพราะว่ายิ่งสั้นความเร็วมันก็ยิ่งลด มันก็ตัวนั้นระยะทำการผมก็ได้เต็มที่แค่40เมตร คนอื่นเขาอาจจะทำระยะได้เยอะกว่าผมนะ แต่ว่าผมก็ทดลองหลายวิธีแล้วมันก็ได้แค่ แค่40 เมตร ตัวใหม่ก็เลยว่าจะทำสัก14 นิ้วนะ เดี๋ยวได้ความยังไงก็จะมาแจ้งกันอีกทีเนาะ อันนี้คุณชาญชัยนะครับ เคยเห็นสายเป้ สายเป้ผมก็เคยทำมาแล้วนะ ก็เคยเอามาลงให้ดู บ้างแวบๆเนาะ ก็ไม่อยากลงเต็มๆนะ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่ง บ้านเรามันยังไม่ค่อยถูกกฎหมาย แต่จริงๆอ่ะผมว่าผมก็อยากจะลงให้ดูแหละ เพราะว่าผมไม่ได้มาประกอบขายนะ ผมมาประกอบทดสอบแล้วก็ เอาความรู้เอาประสบการณ์มาแบ่งกันเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ตัวหน้าผมจะลงให้ดูแล้วกัน ก็เดี๋ยวรอชมนะครับ คุณชาญชัยนะครับ วาล์วหมูล้อทุ่ง ผมบล็อกแกนวาล์วเหลือ1 มิลยิงได้เพิ่มเป็นที่น่าพอใจนะครับ อันนี้คุณ ละวีนะครับเขาบอกคลิปที่แล้วผมถามนะ FS นอกมันหนักเท่าไหร่เขาบอก 2.5 กิโลเนี่ยโอ้โหเป็นน้ำหนักที่ดีมากเลยนะครับ เพราะหำสั้นตัวหำสั้นผมก็ยังเลยนะครับตอนตัวนั้นอยู่ประมาณ2โล8 2โล8ถึง3โลนี่แหละ เดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยผมจะพยายามลดน้ำหนักให้ได้ที่สุดเนาะไม่รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่ ขอบลำก็เล็งไว้ว่าจะเอาเป็นคาร์บอนมันจะได้เบาๆหน่อย เดี๋ยวก็รอตามกันแล้วกันครับแต่2โลครึ่งนี่เหมาะเลยนะครับ เพราะว่า ตัวที่ผมถือ3โลครึ่งมันก็หนักไปเนาะ อันนี้รีวิววาล์วปรับนอก ในตัวให้ดูหน่อยครับ แบบไหนดีกว่ากัน จริงๆอ่ะมันก็ดีทั้งคู่นะครับถ้าตัวปรับนอกนะ ถ้าผมจะเอามารีวิวที่เทียบกันเลยอ่ะ บางทีมันไม่ดีต่อเจ้าของค่ายเขานะ มันอาจจะดีเหมือนกัน หรือว่าตัวที่ผม test มันเกิดอาจจะมีปัญหาแล้วมันไม่ดี มันก็จะกลายเป็นเสียชื่อค่ายเขา เพราะฉะนั้นก็ ไม่ขอรีวิวดีกว่า แต่เท่าที่ผม test ก็ดีทั้งคู่นะครับ ดีทั้งคู่ อันนี้คุณวิทย์ศรีดาท่านครับ ขอถามหน่อยเบอร์2กับเบอร์3อันไหนแรง อันความแรงที่เท่ากันอันไหนแม่นกว่ากันครับ ขอความรู้หน่อย เบอร์2กับเบอร์3ถ้าความแรงมันเท่ากัน ถ้าถามว่าอันไหนแม่นกว่ากัน ผมก็ว่ามันเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นลำเกลียวเหมือนกันลูกมันก็รูปทรงก็มีให้เลือกใช้หลายทรงนะครับ มันก็จะต่างกันแค่ขนาดของมันนะครับ ขนาดของลูกนะครับ ลูกเบอร์2มัน 5.5 ลูกเบอร์3มัน 6.35 ถ้าเราเซตความแรงเท่ากันนะ ผมก็ว่า ถ้าระยะยิง มันก็น่าจะความแม่นมันก็น่าจะเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นประเภทจับเกลียวนะครับ นะครับมีเข็มแทงลูกไหมครับเข็มอย่างเดียวครับอันนี้ลองทักไลน์มานะว่าจะเอาเข็มแบบไหนแต่ถ้าเป็นแบบใส่โหลดผมมีแค่โต14มิลนะ12มิลผมยังไม่มีนะแต่ผมก็รู้จักคนที่เขาทำ12มิลก็ลองทักไลน์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ คำถามเกลียวอินโดและ CZ ต่างกันตรงไหนบ้างครับสังเกตยังไงขอบคุณครับ อันนี้ผมเคยเอา ค่าของเกลียวมาลงไว้แล้วเนาะในคลิปเก่าๆผมไม่แน่ใจว่าผมลบไปหรือยัง แต่ถ้าคนไม่มีความรู้เรื่องเกลียวเลย หรือว่าใครมีความรู้เรื่องเกลียวก็ลองคอมเมนต์แนะนำให้หน่อยนะเพราะว่าตัวเลขอะผมจำไม่ได้หรอกว่าขนาดเกลียวมันเท่าไหร่เกลียวเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นบ้านๆอย่างเราอะอยากรู้ได้ไงว่ามันเป็น CZ นะครับก็ถอดล้อหน้าของเวฟนะครับตัวเมียนะที่มันใส่ เพลาร้อยล้ออยู่อะเอาตัวเมียมาใส่ที่ปลายลำนะครับ ถ้ามันเข้าได้ก็เป็น CZ นะครับเอ้ยไม่ใช่เด็เป็นอินโด ถ้าล้อหน้าเวฟเข้าได้จะเป็นอินโดนะครับแต่ถ้ามันหลวมอะถ้ามันหลวมน่าจะเป็น CZ นะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันนานแล้วที่ผมลองนะ ก็คือถ้าล้อหน้าเวฟขันเข้าได้ก็จะเป็น อินโด ถ้าหลวมมันก็จะมีทั้งลูเกอร์กับ CZ นะ ถ้าลูเกอร์นี่รู้สึกว่าจะฟิตใส่ไม่ได้นะเพราะว่า หัวมันจะโตกว่านะอันนี้ถ้าผมจำผิดผมต้องขออภัยด้วยนะ ก็คือง่ายๆก็คือเอาน็อตล้อหน้าเวฟมาลองถ้ามันเข้าได้ก็สั่งเขาเป็น CZ เลย ส่วนใครที่มีความรู้เรื่องเกลียวก็ลองคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่า มัน12คูณอะไรนี่แหละผมก็จำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ถามว่าตะกั่ว1กิโลตอกได้กี่ลูกก็ประมาณ800ลูกนะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วยนะ ก็ถ้าตอก 15.8 ก็คร่าวๆก็ประมาณ800ลูกเนาะ อันนี้คุณเหนือเมฆขอสอบถามครับท่านวาล์วห้องโตมันดียังไงมันก็ดีนะครับเรื่องการปรับแต่งการจูนอะไรอ่ะมันง่าย มันยังไงเหมือนเมื่อก่อนนี้มันเป็นวาล์วซูเปอร์เวลมันเล็ก มันทำแรงดันมันก็คือมันจูนความแรงได้ยากนะครับเขาก็เลยมีใส่ข้อต่อ พอใส่ข้อต่อไปทรงมันก็ไม่สวยตอนหลังเขาก็เลยผลิตเป็นห้องลมโตมานะครับเพื่อมันจะได้ปรับจูนได้ง่าย ถ้าคนชอบแรงๆก็ต้องเน้นห้องลมใหญ่ๆนะเพราะว่ามันจะ จูนได้ง่ายปรับแต่งได้ง่ายนะครับดีกว่าห้องเล็กนะครับ อันนี้เขาบอกว่าขอความรู้หน่อยครับทำไมเราต้องบล็อกแกนวาล์วด้วยครับแกนวาล์วที่มันยาวเกิน ต้องการทำไมเราไม่ตัดให้มันสั้นลงนะครับก็ แกนวาล์วนะครับจริงๆอ่ะมันเขาทำมาเผื่อให้เราตัดอยู่แล้วล่ะ พอเราตัดเสร็จแล้ว เราก็เหลือเผื่อไว้บล็อกทำไมต้องบล็อก แล้วผมก็ไม่รู้นะว่าแนวทางมันเริ่มมาจากอะไรแต่ว่าจากที่ผมทดลอง ตอนนั้นผมทดลองเจ้าตัวลำ12 นิ้วนะครับผมโดยการเปลือยเลยไม่บล็อกนะครับ ตอนนั้นผมตั้งเล็ก 1,600 หรือ 1,500 ผมจำไม่ได้นะมันนานแล้วก็คือผมทดลองโดยการไม่บล็อก แล้วก็ยิงผ่านเครื่องวัดมันได้อยู่ที่ ประมาณ740ผมก็นั่งมองว่าแกนวาล์วมันโผล่ยาวเกิน แล้วระยะชักค้อน มันก็ สั้นผมก็เลยมาไล่ตัด พอไล่ตัดพอได้ระยะที่พอใจก็มาลองยิง มันสั้นไปนะครับก็คือหัวโหลดมันชนกับ หัวเดือยนะมันกระแทกโหลดก่อน ก็ทำให้มันไม่แรงนะครับตอนหลังผมก็กลับมาใส่ตัวยาวแต่ว่าก็เหลือเผื่อไว้ประมาณ5มิล แล้วผมก็ มาลองไล่บล็อกเอานะครับ อย่างสมมุติว่า พอผมปล่อยแกนยาว ผมยิงผ่านเครื่องมาได้440ผมก็มาลองไล่ 2.5 มิล มันก็ยังได้740ผมก็มาไล่เหลือ2มิลมันก็ยังได้740ผมก็ลดมาเรื่อยจนมาเหลือ1มิลพอเหลือ1มิลความเร็วมันเริ่มตกผมก็ขยับออกมา บล็อกที่ประมาณ 1.5 มิลถึง2มิลนะผมจำไม่ผิด มันก็ได้ความแรงที่740นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบล็อกพอบล็อกเสร็จพอเรามาใช้งานรู้สึกว่ามัน จำนวนนัดแต่มันได้เยอะขึ้นนะครับ ถังนั้นรู้สึกผมจะใส่ 0.36 นะครับมันถังหนึ่งมันก็ได้ประมาณ70ถึงประมาณ80นัดต่อการเติม1ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลย ไล่บล็อกมาตลอดเลยตอนหลังก็เริ่มลดมาเหลือมิลครึ่งนะครับ พอลดมาเหลือมิลครึ่งมันทำความแรงไม่ได้ที่เล็ก 1,600 นะครับสมมุติผมอยากได้750พอผมบล็อกมิลครึ่งความเร็วมันตกผมก็เลยไปปรับเล็กขึ้นไปอีกให้มันเป็น 1,800 เพื่อให้มันได้750แล้วแกนวาล์วมันก็ ระยะยุบน้อยลงนะครับก็เท่าที่ลองมาผมก็ไม่รู้นะว่าของคนอื่นเขาเป็นยังไงแต่ว่าในส่วนตัวผมนะมันได้จำนวนนัดเพิ่มขึ้น ตอนนี้ผมก็ใช้ถัง 0.35 คาร์บอนก็ได้ประมาณ80 นัดนะก็ โอเคอ่ะผมว่าดีกว่าไม่บล็อกนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นยังไงนะอันนี้เอาจากประสบการณ์ของผมนะครับ สอบถามหน่อยครับถ้าถอดลำทองเหลืองสามารถยิง8มิลได้เลยเปล่ามันก็ได้นะครับเราเอาไส้ออกแล้วก็เอาลูก8มิลกอกปากกระบอกนะ มันก็สามารถยิงได้นะครับหรือว่าใครจะไปติดแม่เหล็กด้านใต้ก็ยิงได้นะครับแต่ว่าถ้าจะยิงจริงๆแนะนำให้ทำครอบมา2อันนะ ก็คือ ถ้าเราจะยิง8มิลก็ชักครอบทองเหลืองออกเลยแล้วก็เอาครอบ8มิลมายัดใส่เลย แล้วก็แต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันต้องหยอดจากปากกระบอกนะครับเพราะว่าชุดโหลดมันเป็นของเบอร์2อยู่เนาะมันไม่สามารถเข้าได้ถามว่ายิงได้ไหมก็คือยิงได้นะครับ แนะนำวิธีใส่น้ำหล่อเย็นของสูบเราใช้น้ำยาแบบไหนนะครับน้ำหล่อเย็นของสูบก็ เลือกใช้ของที่มันเป็นน้ำหล่อเย็นหม้อน้ำของรถยนต์ที่มันไม่เป็นสนิมนะครับเพราะว่าด้านในของสูบอะส่วนมากมันจะเป็นโลหะนะผมเคยเอาน้ำใส่แล้วไม่เกินอาทิตย์ถอดมาแดงหมดเลยนะครับ ก็คือเวลาใส่มันก็ต้องถอดหัวนะครับแล้วมันจะมีแกนกลาง สูบมันจะมี3ชั้นนะครับด้านนอกตัวชักขึ้นชักลงแล้วก็มีตัวสีขาวด้านในแล้วก็มี ตัวแกนกลาง อันนึงแล้วก็จะมีแกนสูบอีกอันนึงเวลาเราชักมามันจะมีแกนสูบเวลาเราเติมเราต้องถอดหัวออกนะครับแล้วก็ใส่ระหว่างแกน ตัวประมาณเนี้ย กับตัวขาวอะครับช่องว่างมันตรงนั้นนะก็คือ ไม่ได้มาถอดออกมาดูก็ อาจคิดภาพไม่ทันนะก็คือช่องว่างระหว่างไอ้สีทองกับแกนในนะครับก็คือหล่อไว้ด้านในนี้ก็คือใช้น้ำยา หล่อเย็นหม้อน้ำที่มันไม่เป็นสนิมนะครับมันก็ ส่วนมากนะตอนหลังๆสูบอ่ะมันไม่ค่อยจะใส่มาให้นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรบางรุ่นก็มีใส่บางรุ่นก็ไม่มีใส่ ถามว่าเราสามารถเติมเองได้ไหมเราก็เติมเองได้นะเพราะว่าผมก็เคยเอามาเติมเองเนาะ อันนี้คุณยุ้ยนะครับเขาถามว่าถ้าเราเล่นเบอร์3ต้องใส่ชุดโมไหมครับวาล์วเยอรมันถ้าเล่นเบอร์3จำเป็นเลยแหละครับเพราะว่าถ้าไม่โมวาล์วนะแค่เบอร์2มันก็ตีแตกยากแล้วถ้าเราอัดแรงดันสูงเนาะถ้าเราจะเล่นเบอร์3ลูกมันก็หนักขึ้นเราจำเป็นต้องใช้แรงดันที่เพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จำเป็นมากนะที่ต้องโมวาล์วนะถ้าเราจะเล่นเบอร์3นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบคอมเมนต์เพียงเท่านี้ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าผมตอบไปผิดบ้างก็ต้องขออภัยเนาะผมตอบ ในประสบการณ์ของผมและความเข้าใจของผมแล้วก็สิ่งที่ผมเคยเจอมานะก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใครมีปัญหาก็ติดขัดตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับไปแล้วครับ